โอ๊ะ ตก ไงล่ะ ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ goldentermgame.com ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูก และเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมถูกปลอดภัยใช้แค่เลข UID ตัวละคร เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่น สามารถแอดไลน์ได้ที่ @goldentermgame และเพจ Facebook Golden เติมเกม เพื่อนๆคนไหนที่อดใจรอไม่ไหว สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอตอนนี้เลย ไม่คิดว่าจะขึ้นหลังคาดิ อ๋อฝั่งนู้น
Help!
เดี๋ยว ผมเอาไดโนเสาร์ก่อน โอ้ยเพื่อน เอา
Watch out! Watch out!
จะไปแจม รีบขี่มาช่วยเลยนะ
Thank you.
ไปต่อ เดินทางสะดวก ตาฝาดปะ นี่ไง โอ๊ะ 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 โอ้ The fuck มาอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ตกใจหมด กำลังยิงบอทอยู่เลย ซ้ำไม่โดนด้วย สวยเพื่อน ความจริงเขาเหยียบผมก็ได้นะ <laughs> มาไงพวกนี้
Help!
เออ อีกแล้วเหรอ ข้างบน คนเยอะนะรอบนี้ มีตีหนึ่ง
Thank you.
มาชุบ
I need consumables.
ไอ้พวก ไม่โดนหัว โอ้
Help! Watch out!
ไม่น่าเลยผม ขอบคุณครับ เออ <laughs> มีมาอีก โอ้ ย
Thank you.
แป๊บนึงนะ ไม่พร้อม ไม่พร้อม ไปไงวะเนี่ย รีบชิ่งไปเอา ทีเล็กไหม ไม่น่ารอด 2หรือ3ตัววะ โอ้โอ้ยเพื่อนโดน ช่วยไม่ได้ เพื่อน รอบนี้รอ ยังน็อกอยู่เลย ผมโปรโมชั่นครับ ไม่มีเกิดแล้ว โอ้ มาอีกคน มาเติมกันอย่างไว นั่นไดโนเสาร์ปะ ได้ยินผมปะนะ อ๋อเขาอ๋อ ตัวบินได้ ตายหรือยังนะ เออไดโนเสาร์บินขึ้น โอเค ได้คิวแล้วทุกคน เอ้า ไปเช็คเมื่อกี้ก็ เอาข้างหน้าก่อนแล้วกัน ไม่ระวัง ตัวใหญ่ขนาดนี้มองไม่เห็นได้ยังไง เพื่อนก็เหมือนกัน นิ่มๆเลยฮะ เหยียบนิ่มๆ โอ้ ตัวสุดท้าย อย่าเข้าบ้าน ไม่ทัน อ๋อติด แรปเตอร์ คำรามใส่เลย บ้านพัง โอ้ย กดผิด สวยแล้ว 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 สวยแล้ว
Help!
อ๋อ โอเค สวยเพื่อน <laughs>
We are number one.
น่าจะคำรามบ้านพังได้ นึกว่าจะไม่มีคนละ โอเค เอา ลูกซอง นี่ไง บอทหรือเปล่านะ ชื่อแบบนี้ เจอแล้ว บ้านก็ไม่รอดนะ <laughs> มันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะ ไอ้ airdrop ว่าแล้วมันต้องมีคนมา เอ้า โอเค ตัวเดียว เจออีกตัว เรียบร้อยฮะ ผมว่าแค่ยิงมันก็ตายง่ายอยู่นะ หืม โอ้ ไอคนนี้สู้ ไอคนนี้สู้ <laughs> ลงซะ คนไปไหนหมด อ๋อ โจ๊กหลบ อ๋อ เหยียบแรปเตอร์ผม ไม่นะ อ๋อ ติด อือหือ มาพอดีเลย หมวก3อืม ยังไงแล้ว ออกมาอีกคน เอ้า เดี๋ยวนะ <laughs> ครับ โอเค มือใหม่ฮะ รีแรงก็เงี้ย